ครับเปิดประชุมนะครับสำหรับในส่วนของเทคนิคนะครับประจำวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะครับ ภาพเซตเมื่อวานนะครับก็เหวี่ยงตัวในช่วงของช่วงเช้านะครับพร้อมบรรยากาศการลงทุนเนี่ยกลับมาคึกคักขึ้นนะครับแต่ยังไม่สามารถผ่านกรอบแนวต้านบริเวณ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จุดนะครับจนเกิดการอ่อนตัวลงนะฮะจากการทำกำไรในช่วงของท้ายตลาดนะก็ส่งผลให้เกิดสัญญาณขายตามกราฟราย หกสิบ นาทีนะฮะซึ่งน่าจะมีผลให้วันนี้เนี่ยอ่อนตัวลงต่อได้นะฮะจึงควรรอซื้อนะครับเมื่อมีการปรับตัวลงในระหว่างวันนะครับโดยประเมินแนวรับในวันนี้เนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสาม จุดนะฮะถัดไปก็ หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบห้า จุดนะครับในขณะที่แนวต้านเนี่ยเรามองไว้ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะครับสำหรับหุ้นที่แนะนำทางเทคนิค สาม ตัวนะครับตัวแรกก็คือตัว เค เค พี นะครับราคาก็เดินหน้าหลังปรับฐานลงมานะฮะ ปรับฐานลงมายังแนวรับนะครับ uptrend line นะฮะจนเหวี่ยงตัวผ่านยอดก่อนหน้าขึ้นมาได้อย่างสวยงามนะครับพร้อมสัญญาณซื้อจากเครื่องมือหลักๆนะฮะแล้วก็ volume เนี่ยเริ่มก่อตัวนะครับก็แนะนำเก็งกำไรในตัวของ เค เค พี นะครับแนวรับเรามองไว้ที่ สี่สิบ บาทนะครับแนวต้านมองไว้ที่ สี่สิบสอง บาทถัดไปที่ สี่สิบสาม บาทส่วน cut loss เนี่ยเรามองไว้ที่ สามสิบเก้าจุดสองห้า บาทนะครับตัวที่สองก็เป็นตัว เอ พี นะครับก็ยกตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีนะฮะจน เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยกลับมายืนเหนือบนเส้น Zero Line นะครับแล้วก็ Signal Line นะครับโดยช่วงที่พักตัวนะครับก็ไม่ได้ให้สัญญาณขายแต่อย่างใดนะครับราคาหุ้นน่าจะเหวี่ยงขึ้นทดสอบแนวต้านตามลำดับได้นะครับก็แนะนำเก็งกำไรในตัวของ เอ พี นะครับแนวรับเรามองไว้ที่ ห้า บาทแนวต้านเรามองไว้ที่ ห้าบาทยี่สิบห้า นะฮะถัดไป ห้าบาทสี่สิบ สตางค์นะครับส่วนจุด cut loss มองไว้ที่ สี่บาทเก้าสิบสี่ สตางค์นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะฮะ เอส เอฟ นะครับก็เป็น best ของเราในวันนี้นะครับก็เบรกแนวต้านนะครับ อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วันขึ้นมาด้วย volume ที่เพิ่มขึ้นนะฮะจากช่อง จากช่วงก่อนหน้าอย่างมีนัยยะสำคัญนะครับเครื่องมือส่งสัญญาณซื้อในเวลาไล่เลี่ยกันนะครับแรงส่งดีนะครับมีโอกาสขึ้นต่อนะครับก็แนะนำเก็งกำไรตัวของ เอส เอฟ นะครับแนวรับเรามองไว้ที่ ห้าจุดหกห้า บาทนะครับแนวต้านมองไว้ที่ ห้าจุดแปดห้า แล้วก็ถัดไปที่ หก บาทนะครับส่วนจุด cut loss เนี่ยเรามองไว้ที่ ห้าบาทหกสิบ นะครับก็ปิดการประชุมสำหรับในส่วนของเทคนิค